สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็ไปเกาะติดกับผลงานของช่อง Foxy Mation กันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยทางช่อง Foxy Mation ก็ได้มีการอัปโหลดคลิปนี้ลงบน YouTube นะครับ The Alternative Endings Fairy Tale Analog Horror นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตอนจบในอีกรูปแบบหนึ่งของนิทานพื้นบ้านก่อนหน้านี้ ที่ทาง Foxy Mation เขาหยิบมาทำคลิป Analog Horror นะโดยเนื้อหาของคลิปล่าสุดนี้เนี่ยมันจะเป็นตอนจบอีก 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นตอนจบแบบ bad ending นะก็คือจะเป็นตอนจบที่แบบว่า dark โคตรๆเลยอ่ะจบแบบมืดมนหม่นหมองนะครับส่วนตอนจบรูปแบบที่2เนี่ยจะเป็นตอนจบแบบ happy ending นะตัวละครทุกฝ่ายมีความสุขกันทุกตัวนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าก่อนหน้านี้ทางช่อง Foxy Mation เนี่ยก็ได้หยิบนิทานพื้นบ้านมากลั่นเกลาเป็นเวอร์ชัน Analog Horror 3 เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกเนี่ยก็คือนิทานของหนูน้อยหมวกแดงใช่ไหมเรื่องที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของลูกหมู 3 ตัวนะครับส่วนเรื่องที่ 3 นั้นก็คือนิทาน Hansel and Gretel โดยที่การเดินเรื่องของนิทานทั้ง 3 เรื่องนี้ในเวอร์ชัน Analog Horror เนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องที่ปะติดปะต่อกันนะจนถึงตอนจบนะครับแต่ว่าตอนจบในฉบับก่อนหน้านี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็น Happy Ending ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับมันออกอยู่กึ่งกลางระหว่าง Happy Ending กับ Bad Ending นะจนในที่สุดนะครับทางช่อง Foxymation จึงได้ทำคลิปทั้ง True Ending และ Bad Ending มาให้กับเราได้ดูกันนะจะได้หายคาใจสักทีนะครับหากใครยังไม่ได้ดูเรื่องราวก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปดูกันได้นะครับจะไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำสรุปเอาไว้ก็ได้เช่นกันนะและส่วน Bad Ending กับ Happy Ending ของนิทานเวอร์ชันนี้จะออกมารูปแบบไหนเนี่ยเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันจาก Bad Ending ของ Fairy Tale Analog Horror จากช่อง Foxy Mation กันก่อนเลยนะครับโดยที่ Bad Ending เวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ทางฝั่งของลูกหมูตัวที่3นะครับกับบ้านอิฐของเขานะหลังจากที่เจ้าหมาป่าได้จัดการลูกหมูตัวที่1กับตัวที่2ลงไปแล้วเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่ามันก็มุ่งหน้าไปยังบ้านของลูกหมูตัวที่3นะครับแต่ว่ามันเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าลูกหมูตัวที่3เนี่ยเขาเตรียมการที่จะเผาหมาป่าให้ตายไปพร้อมๆกับตัวเองไว้แล้วนะครับแล้วจากนั้นพอตกดึกลูกหมูตัวที่3ก็เข้าไปหลบอยู่ข้างในบ้านอิฐนะครับซึ่งหลังจากนั้นไม่นานไอ้เจ้าหมาป่ามันก็เดินทางมาถึงนะครับก๊อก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 หมาป่าตัวนั้นมันเริ่มจากการเคาะประตูบ้านเหมือนครั้งก่อนๆซึ่งทางลูกหมูตัวที่3ก็รู้ดีนะว่านั่นมันคือเจ้าหมาป่านะครับลูกหมูตัวที่3จึงได้พูดออกมานะว่าฉันรู้นะคนที่เคาะประตูอยู่เนี่ยมันคือหมาป่าเอาละฉันต้องใช้น้ำมันตามแผนการของฉันปัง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 ไอ้เจ้าหมาป่ามันเริ่มเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดลูกหมูตัวที่3เนี่ยก็หวังว่าแผนการของเขาเนี่ยจะสามารถฆ่าเจ้าหมาป่าลงไปได้แล้วพอลูกหมูพร้อมแล้วเนี่ยเขาจึงได้ตะโกนบอกเจ้าหมาป่าไปนะครับว่าโอเคโอเค เปิดประตูเข้ามาเลยมาจัดการฉันได้เลยซึ่งเจ้าหมาป่าก็ไม่รอช้านะครับรีบเปิดประตูเข้ามายืนอยู่เบื้องหน้าของลูกหมูตัวที่3นะในขณะนั้นเองเนี่ยทางลูกหมูตัวที่3ก็ได้หยิบไฟแช็กขึ้นมาพร้อมกับจุดไฟแล้วในจังหวะที่เจ้าหมาป่ากำลังพุ่งเข้ามาจัดการลูกหมูเนี่ยลูกหมูตัวนั้นก็ได้โยนไฟแช็กเล็งไปยังกองน้ำมันที่ถูกราดเอาไว้เต็มพื้นนะครับแต่ก่อนที่ไฟแช็กของลูกหมูจะสามารถจุดไฟในบ้านได้สำเร็จเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่ามันก็มือไวซะเหลือเกินนะพุ่งไปคว้าไฟแช็กเอาไว้ได้ทันทำให้แผนการของลูกหมูตัวที่3เนี่ยต้องพังไม่เป็นท่านะครับและพร้อมกันนั้นทางเจ้าหมาป่ามันก็หยิบไฟแช็กขึ้นมานะครับแล้วพูดกับลูกหมูไปนะว่าแกคิดจริงๆงั้นเหรอว่าแกจะทำสำเร็จแล้วพอพูดจบนะครับมันก็หัวเราะออกมาด้วยความชั่วร้ายซึ่งตอนนี้เนี่ยหน้าของลูกหมูดูสิ้นหวังเป็นอย่างมากเลยนะและใช่นะครับในที่สุดไอ้เจ้าหมาป่ามันก็เข้ามาปาดแป้นลูกหมูตัวที่3กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจนในที่สุดก็แน่นิ่งไปนะครับแล้วฉากถัดไปภาพก็ตัดไปที่เกรเทลน้องสาวของฮันเซลนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเกรเทลก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าตัวเองนั้นต้องออกตามหาพี่ชายโดยด่วนเพราะว่าพี่ชายเนี่ยน่าจะตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอนฉันต้องไปช่วยพี่ชายของฉันให้ได้และพอตัดสินใจได้แล้วนะครับเกรเทลก็ได้หยิบปืนพกหนึ่งกระบอกจากนั้นก็เดินทางออกจากบ้านออกไปตามหาพี่ชายของเธอซึ่งในระหว่างเดินทางนะครับเกรเทลก็ได้บังเอิญไปเจอบ้านอิฐหลังหนึ่งเข้าซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ยก็คือบ้านของลูกหมูตัวที่3ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งในระหว่างที่เกรเทลกำลังสำรวจบ้านหลังนั้นเนี่ยเธอก็ไม่รู้ตัวเลยนะว่าเจ้าหมาป่ามันกำลังเฝ้ามองเธออยู่นะครับจนในที่สุดจากความมืดข้างหลังเธอไอ้เจ้าหมาป่ามันก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับจับหัวของเกรเทลหักดังแกรบทำให้เกรเทลเนี่ยตุยเย่คาที่นะครับก่อนที่วิญญาณของเกรเทลนั้นจะได้ไปอยู่กับเหยื่อของเจ้าหมาป่าก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะซึ่งนี่ก็คือตอนจบรูปแบบแรกในเวอร์ชั่น Bad Ending นะครับเป็นตอนจบที่เลวร้ายที่สุดนะคือตัวละครทุกตัวเนี่ยถูกเจ้าหมาป่าจัดการตุยเย่ลงไปไม่เหลือรอดแม้แต่คนเดียวนะครับเอาละแล้วต่อไปเนี่ยเราไปดูตอนจบในเวอร์ชัน Happy Ending กันหน่อยดีกว่านะครับซึ่งเรื่องราวของตอนจบเวอร์ชันนี้เนี่ยเหตุการณ์จะอยู่ใน part ของหนูน้อยหมวกแดงนะครับซึ่งเป็นภาคแรกเลยนะโดยที่เนื้อเรื่องณตอนนั้นเนี่ยทางหนูน้อยหมวกแดงก็ได้รับคำขอร้องมาจากคุณยายที่ป่วยหนักนะครับว่าให้หนูน้อยหมวกแดงเนี่ยนำขนมไปเยี่ยมคุณยายกลางดึกนะครับซึ่งด้วยความที่เป็นเด็กกตัญญูของหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยเธอจึงไม่มีทางเลือกนะหยิบตะกร้าขนมแล้วเดินออกจากบ้านไปหาคุณยายของเธอนะครับแต่ก่อนที่เธอจะออกจากบ้านไปเนี่ยทางคุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดงก็ได้เตือนเธอไว้นะว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้าเป็นอันขาดนะครับและในระหว่างที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเดินทางอยู่นั้นนะก็บังเอิญไปเจอกับเจ้าหมาป่าเข้านะครับซึ่งทีแรกเนี่ยเจ้าหมาป่า มันก็ชวนหนูน้อยหมวกแดงคุยนู่นคุยนี่นะพร้อมกับพยายามบอกหนูน้อยหมวกแดงไปนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกสาวน้อยเธอสามารถเชื่อใจฉันได้ฉันจะเป็นเพื่อนใหม่ให้เธอเองเอาละบอกฉันหน่อยสิว่าตอนนี้เธอกำลังจะเดินทางไปไหนหรอสาวน้อยและด้วยท่าทีที่แปลกไปของเจ้าหมาป่าก็ทำให้หนูน้อยหมวกแดงรู้สึกกลัวขึ้นมานะครับทันใดนั้นเองเนี่ยมันก็มีเสียงปืนดังขึ้นปังไอ้เจ้าหมาป่าถูกยิงเข้าเต็มๆตาขวานะครับซึ่งคนที่ยิงปืนมานั้นก็คือฮันเซลพี่ชายของเกรเทลนั่นเองแล้วจากนั้นนะครับฮันเซลก็ได้จุดไฟแช็กขึ้นมาพร้อมกับบอกเจ้าหมาป่าไปนะว่าเข้ามาสิวะไอ้ชาติชั่วแล้วพอพูดจบนะครับทางหมาป่ามันก็พุ่งเข้ามาจะจัดการกับฮันเซลนะแต่ว่าทางฮันเซลก็ได้โยนไฟแช็กตรงไปยังเจ้าหมาป่าทำให้เกิดเปลวเพลิงเผาไหม้อย่างรวดเร็วลุกลามไปยังร่างของเจ้าหมาป่าและใช่นะครับทางหมาป่าที่ถูกไฟเผาอยู่นั้นก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจนในที่สุดเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่ามันก็สิ้นใจและตุยเย่ลงไปในที่สุดแล้วหลังจากที่หมาป่ามันตุยไปแล้วเนี่ยวิญญาณของมันสมัยตอนที่ยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ก็ปรากฏออกมานะครับพร้อมกับบอกคนดูไปนะครับว่าฉันไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วแล้วหลังจากนั้นไม่นานวิญญาณเด็กหนุ่มคนนั้นก็จางหายไปแต่เดียวก่อนครับเพราะว่าขณะเดียวกันนั่นเองยายแม่มดผู้ชั่วร้ายที่สาปเด็กหนุ่มให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็แอบดูเหตุการณ์ในครั้งนั้นอยู่เช่นกันนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวของยายแม่มดก็ทำให้ฮันเซลที่เป็นนายพรานสัมผัสได้ถึงตัวตนของยายแม่มดนะแล้วในขณะที่ฮันเซลกำลังใช้ไฟฉายสาดส่องหาสิ่งผิดปกติอยู่นั้นทันใดนั่นเองยายแม่มดคนนั้นก็พุ่งเข้าใส่ฮันเซลแต่ด้วยสัญชาตญาณของฮันเซลเนี่ยฮันเซลจึงได้ชักปืนขึ้นมาแล้วเหนี่ยวไกรัวไปยังร่างของยายแม่มดคนนั้นซึ่งรอบนี้เนี่ยเสียงปืนของฮันเซลก็เป็นเสียงปืน AK อย่างถูกต้องแล้วนะครับถึงแม้ว่าหนึ่งนัดก่อนหน้านี้ที่ฮันเซลยิงไปยังหมาป่าเนี่ยมันจะเป็นเสียงปืนลูกซองใช่ไหมแต่ว่าเสียงปืนที่ฮันเซลยิงกราดไปยังแม่มดเนี่ยเป็นเสียงปืน AK อย่างถูกต้องแล้วนะครับและใช่นะครับยายแม่มดที่ถูกฮันเซลกราดยิงไปขนาดนั้นเนี่ยกระสุนทั้งหมดก็เข้าตำแหน่งสำคัญของยายแม่มดทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนไหล่หรือตรงหัวใจนะครับซึ่งนั่นก็เป็นการจบชีวิตของยายแม่มดลงอย่างรวดเร็วแล้วหลังจากที่ยายแม่มดตุยเย่ไปแล้วใช่ไหมวิญญาณของยายแม่มดก็ปรากฏขึ้นนะครับพร้อมกับอุทานออกมานะว่าแดมนี่มันอะไรวะเนี่ยแล้วจากนั้นวิญญาณของเธอก็เลือนหายไปนะและด้วยเหตุการณ์นี้เองทำให้หลังจากนี้ไม่มีใครต้องเสียชีวิตจากเจ้าหมาป่า และยายแม่มดอีกต่อไปนะครับ ซึ่งนี่ก็คือตอนจบแบบ happy ending นะคือตัวละครทั้งหมดเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดอย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือตอนจบในเวอร์ชัน Bad Ending และ Happy Ending นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมชอบตอนจบแบบไหนกัน ก็พิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปหน่อยกันแล้วกันนะแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบตอนจบแบบ Happy Ending มากกว่านะครับ เพราะว่ามันดูสมเหตุสมผลดีนะครับ ทางฮันเซลเนี่ยดูเก่งและรอบรู้สมเป็นนายพรานเลยนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนผม guywalker คงหมดเวลาลงแล้วนะ ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ